กะละมังเล็กไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก ติดพุงหมดแล้วขาก็แทบจะเหยียดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ แบบว่านอนแล้วอึดอัดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไร กะละมังเล็กไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก ติดพุงหมดแล้วขาก็แทบจะเหยียดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ แบบว่านอนแล้วอึดอัดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไร
ถ่ายอยู่ครับ